ไปดูเรื่องด่วนที่เป็นข่าวด่วนรายงานเข้ามาทนายธรรมราชถูกบุกตบด้านหน้ากองบังคับการปราบปรามนะคะจริงๆณวันนี้แจ้งสื่อเอาไว้แล้วก็แจ้งทางเพจ
อืม ครับ
Facebook ของตัวเองนะ
อา
บอกว่านี่เป็นภาพนี้เลยจะเดินทางไปแจ้งความเอาผิดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม
ครับ
ในกรณีที่บอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยไปพูดให้สัมภาษณ์ในข้อหาดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนาหรือเปล่าคือเป็นข้อกล่าวหาของเจ้าตัว
อืมอื มๆๆๆๆ ครับ
แล้วระหว่างนี้ที่กำลังยืนให้สัมภาษณ์ยืนแถลงข่าวอยู่ด้านหน้ากองบังคับการปราบปรามใกล้ๆเรานี้เอง
ครับ
ปรากฏว่ามีหนุ่มคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีครีมๆนะคะวิ่งเข้าไปแล้วบุกเข้าไปคือบางสื่อรายงานบอกเอ๊ะไปต่อยหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่าดูภาพช้าแล้วไปสโลว์มาให้ดูดังตับเลยตบ
อืมๆๆ เออ ครับ ก็คือเป็นการทำร้ายกันน่ะแหละใช่ไหมเออ
ทำร้ายตบเข้าที่ใบหน้าของ ทนายธรรมราชระหว่างการแถลงข่าวโอ้โหกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนเลยนะคะตำรวจเองเนี่ยก็ต้องรีบควบคุมสถานการณ์เพราะว่าณตอนนั้นเองสื่อก็เยอะนะแล้วก็ต้องยอมรับว่าด้านหน้ากองบังคับการปราบปรามตรงจุดนี้นะที่ทนายธรรมราชยืนอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่เหมือนสามารถจะให้คนไปแจ้งความได้อะเป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียน
ครับ อืมๆ ครับ อ๋อ เป็นที่สาธารณะที่ใครจะไปตรงนั้นก็ได้
แน่นอนว่าอาจจะมีคนที่เขารู้หรือเปล่าหรือเขาก็อาจจะติดตามอยู่ว่าอาจจะเจ้าตัวจะมาเวลานี้ก็เลยมา
อื มๆๆ ครับ
รอแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเดี๋ยวไปดูคลิปบรรยากาศช่วงที่มีการบุกไปตบทนายธรรมราชค่ะ
อืม
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ เฮ้ยจับไว้จับไว้
เนี่ยคือภาพมันด้วยความรุนแรงเราก็ไม่สนับสนุนเนาะก็ไม่สามารถให้ดูได้แต่ว่าเสียงก็คือเต็มไมค์เหมือนกัน
อื มๆๆๆๆ ครับ ได้ยินชัดเจนเลยอะ
เพราะนักข่าวไปทุกสำนักก็คือต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใหญ่นะที่ทนายธรรมราชนัดเพราะว่าอาจารย์เบียร์ตอนนี้เขาก็โด่งดังมากไง
ครับ
นักข่าวก็ไปพร้อมเพรียงตั้งไมค์เต็มดังตับเข้าเต็มไมค์เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็ตบนะคะตำรวจก็ต้องมาแยกตัวกันนี่
อื้อฮือ ครับ
ให้ทนายธรรมราชเนี่ยเข้าไปด้านในนะส่วนหนุ่มเสื้อสีครีมก็ถูกแยกตัวไว้ด้านนอก
เออ ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยประมาณ 10:30 นนะคะที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพทนายธรรมราชสารปัญญานำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนของปอท.นะคะร้องขอให้ดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมคือนักสอนธรรมคนดังในโซเชียลนะโดยทนายธรรมราชกล่าวหาว่าอาจารย์เบียร์เหยียดหยามศาสนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อืม
206 และข้อหานำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์คือประเด็นที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนัดเอาไว้เป็นประมาณว่าอาจารย์เบียร์ไปสอนว่าการสร้างโบสถ์วิหารศาสนสถานต่างๆเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันใหญ่โตเกินไปมันก็เอาไว้ให้หมามันเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
อืม ครับ
ไม่จำเป็นเจ้าตัวบอกเนี่ยเหยียดศาสนา
อื
แต่กลายเป็นว่าขณะที่เจ้าตัวก่อนจะเข้าแจ้งความกำลังแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
มๆๆ ครับ
ก็มีหนุ่มคนนึงนะคะที่อาจจะมายืนรออยู่แล้วบุกเข้าไปตบอย่างจังเลยตบเข้าที่ใบหน้าเต็มฝ่ามือเลยนะคะ
เออ ครับ
ก่อนที่นักข่าวกับเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันแยกด้วยนะนักข่าวตอนนั้นก็ต้องช่วยกันห้ามด้วย นี่ที่เราเอามาให้ชมเป็นภาพบางช่วงบางตอนเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันว่าสรุปวันนี้ที่เดินทางไปแจ้งความอาจารย์เบียร์ตัวเองต้องแจ้งความด้วยหรือเปล่าเพราะถูกทำร้าย
อืมๆๆๆ ครับ
แล้วหนุ่มคนนี้เดี๋ยวให้น้องนักข่าวไปตาม
อา
ทำไม
ครับ
มีเหตุจูงใจอะไรหรือว่าเป็น แฟนคลับใครหรือเปล่า
อื
หรือว่ามีความคับแค้นใจอะไรในการแถลงข่าวของทนายธรรมราชหรือเปล่าค่ะ
มๆๆๆ เดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวกันแต่ว่าย้ำอีกครั้งว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ